มีดขว้างเป็นตัวแทนการปล่อยกำลังภายในเลยนึกออกไหมครับ
ค่ะอ่าเราเริ่มจากจับมีดอย่างที่อาจารย์บอก
จับมีดปกติโอเค
ได้ไหมคะ
ถูกต้องเลยพอเราเริ่มชำนาญ
ค่ะอาจารย์
เราคุ้นเคยกับมีดแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะอาจารย์
เราก็ขึ้นเป้าก็คือ
ศิษย์ได้ดีเพราะมีครูที่ดีมากอาจารย์คือ the best in the world สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปัดณัชยาสงวนสุขในรายการลุยตามหนังนะคะวันนี้มาตามหนังเรื่องจอมใจบ้านมีดบิน เป็นภาพยนตร์กำลังภายในที่บู๊แอคชั่นในฉากนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมจอมใจบ้านมีดบินนะคะเป็นเรื่องราวที่เล่าเกี่ยวกับวิทยายุทธการขว้างมีดพูดถึงวิชาขว้างมีดวันนี้เราก็เลยมาเรียนกับอาจารย์ราเชนค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาฝากเนื้อฝากตัวค่ะอาจารย์จะอยากจะขว้างมีดอะค่ะอาจารย์ในบ้านเรานี่มันคือเป็นวิชาของไทยหรือว่าเป็นของที่ไหนคะอาจารย์
คือถ้าถามผมเนี่ยขว้างมีดผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นวิชาของไทยมีการขว้างมีดมาตั้งแต่โบราณแล้วแหละเพียงแต่ว่าแต่ผมก็เชื่อว่าทุกชาติที่มันมีมีดมันก็คงขว้างมีดกันหมดอ่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเป็นเจ้าของวิชาเหมือนกัน
อ่า
อืม
ซึ่งแต่ละวัฒนธรรมเขาก็มีความแตกต่างกันอย่างในหนังจีนก็เป็นสำนักบ้านมีดบินอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแต่ที่นี่เขาเป็นการขว้างมีดสำหรับอาจารย์ราเชนนะคะคุณผู้ชมเรื่องของการขว้างมีดค่ะอาจารย์สำหรับวิชาตำรับไทยแล้วเนี่ยค่ะมันมีหลักการยังไงบ้างคะอาจารย์
ผมจะมีท่าหลักสี่ท่า
ค่ะ
ในสี่ท่าเนี่ยเราจะขว้างแปดทิศเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสามสิบสองท่า
ค่ะ โอ
ใน้แปดทิศเนี้ย พอเราจับจับด้ามกับจับปลายมันก็จะกลายเป็นหกสิบสี่ท่าก็คือ
แขนงไปอีกใช่ไหมคะอาจารย์
เบสิกก็คือควรจะเป็นหกสิบสี่ท่า แต่ถ้ามันจะกระจายออกก็จะแยกไว้ประมาณห้าร้อยสิบสองท่าซึ่งจริงๆมันอาจจะมากกว่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าทำให้เห็นชัดเจนว่า
โอ้โห โอ้ ค่ะอาจารย์
มันมายังไงแต่ละท่า
ค่ะ ห้าร้อยกว่าท่าคือจะต้องใช้เวลาฝึกนานขนาดไหนคะอาจารย์ถึงจะเข้าใจ
จริงๆเราฝึกท่าเดียวเข้าใจท่าเดียวเราก็สามารถที่จะจินตนาการแล้วก็สามารถฝึกต่อได้ถึงห้าร้อยสิบสองท่าเลย
ค่ะอย่างเรื่องของการขว้างมีดในบ้านเราเราขว้างไปเพื่ออะไร
มีหลายเหตุผลที่เล่นนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือมันจะสนุกก่อนแต่แต่ถ้าสมมุติเราอ่านหนังสือกำลังภายในเราจะรู้เลยว่าสามารถปล่อยพลังได้มีดขว้างเป็นตัวแทนการปล่อยกำลังภายในเลยเพราะว่าเราสามารถที่จะชักมันออกมาแล้วก็ปล่อยไปแล้วมันมีมีผลกระทบต่อคู่ต่อสู้ของเราได้ด้วยเลย
ไปละ เรียกว่ามันก็เป็นวิธีการต่อสู้อีกแบบหนึ่งอาวุธหนึ่งที่ถือว่าเอาไว้ป้องกันตัวได้ดี
อืม บางทีเขาก็ถือว่ามันเป็นอาวุธลับเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเวลาเราจะขว้างถ้าเป็นสุภาพบุรุษเขาต้องแจ้ง
ค่ะ
หมายถึงว่าต้องให้เสียงว่าอาวุธลับ
อ๋อ
แล้วมันถึงจะปล่อยนะถ้าคุณดูหนังจีนสมัยก่อนคุณจะรู้เลยว่า
ค่ะค่ะ
มันมันจะประกาศก่อน
เสี่ยวเมยกลับมาแล้วเหรอ
ฉะนั้นวันนี้ที่เราจะฝึกกันก็คือเป็นมีดความยาวคือ สิบสอง นิ้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ประมาณ สิบสอง นิ้วนี้ เริ่มตั้งแต่เบสิกเลยนะครับมันเริ่มจากการจับมีดซึ่งหมายถึงว่าคุณจะจับมีดเหมือนคุณทำกับข้าวเลยเห็นไหมจับให้มันถนัดคุณจับท่าไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะมีเทคนิคพิเศษในการจับมีดด้วย
ค่ะ
เป็นผมเนี่ยเห็นไหมผมผมจับมีดปุ๊บผมผมต้องสามารถที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าเรา
โอ้โหโอ้โห มือ
forward grip หรือหรือจับมีดให้ไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
หมายถึงว่าเราก็ reverse grip ให้มีดไปข้างหลัง ซึ่งหมายถึงว่าเวลาเราใช้งานเห็นไหมครับคู่ต่อสู้จะมองมองไม่เห็นมีดเราแล้ว
ไม่เห็น อ่ะเราเริ่มจากจับมีดอย่างที่อาจารย์บอก
จับมีดปกติโอเค
ได้ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยเห็นไหมครับ
เตือนน้องๆหนูๆที่บ้านที่ดูนะคะ ไม่แนะนำนะคะ ต้องมาเรียนกับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ
ก็คือเราแค่จับเห็นไหมครับ
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ขว้างลงไป
จับแล้วก็คว้างลงไปนะคะ
ทำให้ดูนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์
ความจริงผมจะให้ขว้างประมาณหนึ่งร้อยทีเพื่อทำความคุ้นเคยกับมีดให้ได้ก่อน
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าพอเราขึ้นเป้าแล้วมันจะค่อนข้างอันตรายถ้า
ค่ะ
ตรงนี้เราไม่คุ้นเคยกับมีด
คุณผู้ชมคะฝึกพอได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์ โยนไปประมาณ สี่พัน ทีคุณผู้ชมกว่าจะได้หนึ่งครั้ง
<laughs> พอเราเริ่มชำนาญ
ค่ะอาจารย์
เราคุ้นเคยกับมีดแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะอาจารย์
เราก็ขึ้นเป้าก็คือเอาใกล้ๆก่อนเลย
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์ค่ะ
ประมาณเมตรกว่าๆจนถึงเมตรสี่สิบเข้าไป
ค่ะอาจารย์
นะครับ ก็ขว้างอย่างเงี้ยปกติผมจะให้ขว้างหนึ่งร้อยที
ค่ะอาจารย์
ขว้างให้ได้จนกว่าจะมั่นใจแล้วก็ขยับไป
นี่นะคะอาจารย์
ถอยมานิดนึงโอเค เย้
อ่า
อืม
พอได้แล้ว ได้พื้นฐานในระดับเล็กๆระดับหนึ่ง แต่ต้องให้ปรมาจารย์เขาโชว์คุณผู้ชม วันนี้อาจารย์จะมีโชว์แบบ ที่หลายๆคนเนี่ยคาดไม่ถึง อ่ะ ไปดูดีกว่าว่าอาจารย์นั้นจะโรยตัวลงมาจากตึกไหมไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
เราจะสามารถแยกให้มันขว้างปักได้สองเป้า
ศิษย์ได้ดีเพราะมีครูที่ดีมาก อาจารย์คือ the best ของหนูเลย เป็นคนที่ปูพื้นฐานสอนให้เรามั่นใจ ใครที่อยากขว้างมีดนะคะ อยากจะเรียนพื้นฐานจริงๆ มาหาอาจารย์ราเชนได้
ครับผม
ยอดเยี่ยม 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 ยอดเยี่ยมเลยค่ะอาจารย์ค่ะ ทีนี้ปกติแล้วคนที่จะมาเรียนกับอาจารย์จำเป็นต้องมีพื้นฐานไหมคะอาจารย์
ครับผม ไม่ต้องเลยครับ อยากขว้างมีดได้มาเลย
อ่าอาจารย์เขาจะคอยแนะนำตลอดนะคุณผู้ชมแต่หลักๆอ่ะปารู้สึกอย่างหนึ่งที่อาจารย์สอนจริงๆไม่ได้บอกอะไรตลอดเวลานะคะ อาจารย์ให้รู้ก่อนลองให้รู้น้ำหนักตัวเอง น้ำหนักมือตัวเอง แล้วก็จะคอยจัดท่าจัดทางให้ อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่มาเปิดประสบการณ์บัตรมากเลยค่ะอาจารย์ครั้งแรกที่ขว้างมีดใครที่อยากจะมาเรียนค่ะอาจารย์อยากให้ฝากเบอร์ติดต่อไว้นิดนึงค่ะอาจารย์คะ
ครับ ก็คือโทรมาที่บ้านไทยสรรพยุทธ
ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ครับ
นี่แหละค่ะอาจารย์ราเชน the best ของหนูที่วันนี้มาสอนขว้างมีดแบบไทยนะอาจารย์ค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าใครอยากจะชมวิทยายุทธแบบจีนในการที่เขาต่อสู้กันนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในจอมใจบ้านมีดบินทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ เวลาบ่าย สอง ห้าสิบห้า นาทีค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ราเชนมากๆค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของลุยตามหนังลูกปัดและอาจารย์ราเชนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ